สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้นำเอาพระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พิมพ์ใหญ่ไก่หางพวงนะครับนี่พิมพ์ใหญ่จะไม่มีรอยเส้นนูนตรงนี้ครับ ไม่มีเส้นนูนเรียบๆอย่างนี้แสดงว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนด้านข้างมีเป็นสันนูน หางตัวอุดิ่งลงตรงกลาง หูของท่านนี่เห็นไหมครับ เป็นสี่แฉกห้าแฉกเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วจุดเนี้ยที่เซียนหลายๆคนชอบพูดมีท่อต่อกันเนี่ยนะ มีหงอนอะไรประมาณเนี้ยครับตรงนี้มีรอยขีดติดต่อกันตุ่มที่สองรวมบวมที่สองประมาณเนี้ยครับ นี่คือไก่หางพวง เป็นพิมพ์ที่ยอดฮิตของหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับก็ดูสีสัน ลักษณะผิวพรรณต้องเป็นเช่นนี้ นี่ด้านข้างด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะต้องต้องเป็นเช่นนี้ ด้านหลังเนี่ยด้านข้างอันนี้ด้านบนนะครับก็มีผงอุดอยู่นะครับมีผงอุดอยู่นะครับมีผงอุดอยู่ อันนี้เรียกว่าไก่หางพวงพิมพ์ใหญ่นะครับ สังเกตอย่างที่ผมบอกนะครับต้องมีใต้ปากเนี่ยถ้าเกิดมีเส้นนูนๆขึ้นมานิดนึง ตรงที่ขาไก่นะนูนๆขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ยถ้ามีเส้นนูนๆตรงนี้นะเป็นพิมพ์เล็กแต่อันนี้ไม่มีแสดงว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับลักษณะสีสันลักษณะ ทางกายภาพคือลักษณะที่เรามองเห็นได้เป็นอย่างนี้เลยครับ นี่เลยขาไก่กำลังจะก้าวนะครับเป็นพิมพ์ยอดฮิตมีราคาแพงหายาก สวยๆนี่หายากครับแล้วสวยๆก็แพงครับเป็นล้านนะครับ เป็นล้านกว่าๆนะครับเออเนี่ยครับหายากด้วยใครมีใครมีถือว่าโชคดีนะครับ อวยพรให้ เอฟ ซี ได้พบได้เจอนะครับสวัสดีครับ